สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้า มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลง เชิญชนเชื่อพระเจ้านะคะ เชิญชนเชื่อพระเจ้าเข้าถึงทางธรรม ขอเชิญน้อมนำบำเพ็ญได้ทุกท้องที่ สืบสานงานธรรม นำสำราญโชคดี ภัยพิบัติไม่มี เพราะเรานี้น้อมนำธรรมมา นับถือคำสอนขององค์พระยะโฮวา ช่วยให้คนเรานี้นา พ้นทุกข์สุขใจในหล้า โอวาทบ้านใด เคร่งครัดปฏิบัติบูชา มีพระพรลงมา แรงศรัทธาเป็นทรัพย์ภายใน ขอให้เคารพชีวิตซึ่งกันและกัน สืบสายสัมพันธ์ รู้แบ่งปันรักกันให้ได้ อย่าหลงมัวเมานะพี่น้องทั้งหญิงทั้งชาย ก่อนจะมลายขอตั้งมั่นศรัทธาธรรมเอ่ย โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกา พาสุขสันต์ โจรภัยนั้นแลหายหมดหายเม็ด แม้โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียง ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดี พระเจ้านี้คุ้มครอง นะแม่เออ พระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ตี 3 กว่าค่ะ สดุดีบทที่ 91 ข้อ 7 นะคะ A thousand will fall at your very side, and 10,000 at your right hand, to you it will not come near. แปลเป็นไทยได้ว่า คนนับพันอาจจะล้มตายที่ข้างตัวท่าน คนนับหมื่นที่มือขวา ขวามือของท่าน แต่ภัยพิบัตินั้นจะไม่เฉียดใกล้ท่าน อาเมน ฮาเลลูยา ภัยต่างๆ ไม่มาใกล้เฉียดธรรมิกชนของพระเจ้าที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์นะคะ ฉะนั้นให้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าทุกวันนะคะ สุภาษิตบทที่ 5 ข้อ 20 ถึง 23 ค่ะ So why should you, my son, be in an ecstasy? Ecstasy แปลว่าปิติเหลือล้นนะคะ With a strange woman or embrace, embrace แปลว่าอ้อมกอดค่ะ The bosom แปลว่าอกค่ะ of a foreign woman, for the way of man are in front of the eye of Jehovah, and he is contemplating แปลว่าพิจารณาหรือพิเคราะห์ดูนะคะ On his track นะ ในวิถีทางของเราเนี่ยนะ ไม่ถูกต้อง พระเจ้าพิจารณาดูทุกย่างก้าวแหละพี่น้อง His own error แปลว่าความผิด will catch the wicked one ติดกับคนชั่วนะคะ ติดกับคนชั่วร้ายแล้ว And in the rope of his own sin he will be the one to die because there is no discipline. Discipline แปลว่าวินัยค่ะ เพราะเราไม่มีวินัยขาดวินัยกัน And in the abundant แปลว่ามากมายนะคะ of the foolish โง่มากมาย he go astray แปลว่าเข้าไปในทางผิด แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าลูกเอ๋ย เหตุใดเจ้าไปหลงใหลภรรยาของชายอื่น เหตุใดเจ้าจึงไปซบอกหญิงแพศยา เพราะว่าทางทั้งสิ้นของมนุษย์อยู่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงพิเคราะห์ดูทุกวิถีทางของเขา คนชั่วติดกับเพราะบาปของตน และบาปนั้นก็เป็นบ่วงรัดเขาไว้แน่น เขาจะตายเพราะขาดวินัยและหลงเตลิดไปเพราะความโง่มหันต์ของตน ฉะนั้นอย่าคิดไปหาหญิงอื่น หญิงแพศยา อย่าคบชู้สู่ชาย ไปติดกับดักมารนะคะ ไม่หลุด <laughs> นะคะ อย่าหลงติดกับเมียชาวบ้าน อย่าคิดอ่านนอกใจผัวเมียตน อย่าติดกับมารในทุกคน อย่าร้อนรนด้วยโง่เขลาเบาปัญญา อย่าหน้ามืดขาดวินัยไปหลงติด ขาดความคิดโง่มหันต์นั้นทั่วหล้า มีมลทินทั้งสิ้นกับหญิงแพศยา หลงมายาทางโลกาพามืดมน ฉะนั้นอย่ามืดมนกันเลย มาติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ติดสนิทกับพระคัมภีร์กันเถิดนะคะ อ่านพระคัมภีร์ 31,098 ข้อ และไม่หลง ไม่มีมลทินอีกต่อไปนะคะ ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ลักขโมย ไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉา ไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหอง ไม่อวดตัว ไม่ล่วงประเวณี จงทำความดีเป็นเครื่องบูชากันทุกคนนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ